สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่อง Next Day Channel นะคะ วันนี้นะคะทางช่องจะ มาเปิดกล่องสุ่มนะคะ กล่องนี้นะ ซื้อกล่องสุ่มมาจากเพจหนึ่งนะคะ ในราคา 199 บาทนะคะ เพื่อนๆ แถมมีส่งฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันค่ะว่าในกล่องเนี้ย มันจะมีอะไรบ้างนะคะ มาเปิดพร้อมๆกันเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นแปรงสีฟันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแมสนะคะเพื่อนเป็นแมสเกาหลี ชิ้นที่สองแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แผ่นมาร์คค่ะ แมสนะคะได้มาทั้งหมด1 2 3 4 5 ชิ้นนะคะ ได้6ชิ้นค่ะ2 4 6แมสได้มา6ชิ้นนะคะ แล้วก็ทิชชู่เปียกค่ะ1ชิ้น เป็นฟ้าทลายโจรนะคะแคปซูลค่ะ1กล่อง อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเครื่องนวด ขอบตา อะไรคืออะไร เดี๋ยวลองแกะดูนะคะคืออะไร น่าจะเป็นเครื่อง นวดขอบไอบริเวณรอบดวงตาไหมไม่แน่ใจนะคะ วิปโฟม โฟมล้างหน้าค่ะนี้ อันนี้จะเป็นบ๊วยค่ะ มีบ๊วย มีเยลลี่อยู่ในนี้นะคะ เป็นของทานเล่น เซเว่นคลีน ผลิตภัณฑ์ล้างจานค่ะนี้ อันนี้ไว้ล้างจานค่ะ ทูแอนแคร์จูปะจุบวานิลา เซรั่มกันแดดค่ะนี้ ไม่เคยใช้ ไม่รู้จัก อันนี้เป็นมาร์กหน้า มาร์กหน้าเมื่อกี้ได้มาแล้วอันหนึ่ง นี่ค่ะ เป็นตัวมาร์ก อันนี้คืออะไร Head Clean ก็คือ Head Cream ครีมทามือเหรอคะ
หนวด เฮ็ดหัวผมเฮ็ดหัว
อ๋อ
ครีมหนวด
หัวเหรอ ครีมหนวดผมเหรอ อันนี้ไม่ได้น่าจะเป็น ครีมทาผมหรืออะไรสักอย่าง ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ อันนี้คืออะไร อันนี้เขาแถมมาฟรีนะคะ อันนี้ เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ลิปสติก อันนี้เขาแถมฟรีนะคะ ลิปสติก อันนี้คืออะไร
ไม่ใช่กูกับอันนี้
เหรอ อะไร
เพิ่มความหอมจากโคลก
อ๋อ ที่เพิ่มความหอมของชักโครกนะคะนี่ มีปากกาด้วยปะ
อืม
ปากกาที่น้องปอนด้วยปะ
นั่น
แล้วก็ที่ติดที่แขวนของนะคะ ที่ติดฝาผนัง3ชิ้นค่ะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ อันนี้อะไร ชิ้นสุดท้าย
เกะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวแกะดูนะ
เวียดนาม
แก้วน้ำร้อนอุณหภูมินะคะ มีเวลาให้ด้วย ว่ามัน ข้างในมันมีกี่อุณหภูมิอะไรประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นะคะเป็นแก้วใส่
กี่องศา น้ำร้อน
น้ำร้อน
น้ำเย็นได้
นี่ค่ะ
เอามานี่เลยดิ รีวิวเดี๋ยว
หมดแล้วนะคะเพื่อน ไม่มีแล้วนะ นี่ค่ะ ของทั้งหมดนะคะที่ได้ ในราคา199 บาทนะคะ นี่ ปากกาด้วยไหมเอา
กัน
ปากกาด้วยนะคะ น้องปังปอนเอาไปเล่นอยู่ เป็นปากกาด้วยค่ะ3ด้าม ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ199 บาทค่ะ ถามว่าคุ้มไหมก็น่าจะโอเคนะคะ น่าจะคุ้มอยู่นะ199 บาท เรียบร้อยค่ะสำหรับการรีวิววันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังอยู่ที่